หอมบ่หอมบ่ หอมไหมหอมไหม <laughs> ลวกขนมจีนกินกับตำแตงค่ะ
ไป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 
เราไปเล่นข้างนอกไปไป เอาวีวีไปให้ยายพาไปวีวีไป
ไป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 บีบี
ไปให้ยายพาไปวีวีเร็ว
ยากน้ำคนหน่อยคนนอก
ๆโอ้
ไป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  ไปไปบีบีไปดิ ไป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  ไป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  โอ้ยเฮียก่อนเนาะเอาเอาปุ๊บปุ๊บไป
เข้าห้องน้ำผู้ชายเลยเด้อยาย
เดี๋ยวไป
เห็นไหมคะ
หาจริงจังไป หาจริงจังเด้อ
อันนี้ปูเราค่ะ ปู เดี๋ยวเราทำปูกันค่ะ ล้างปูก่อนนะคะ ว้าว ทำการล้างปูค่ะ นี่ค่ะ ย้ายกรรไกรซื้อมาพอดี <laughs> ตัดอีปู ดูค่ะ
ไปหมดเข้าไปได้เลย เออ
หืม
เอาออกก่อน เอาไปออกก่อน ไปนวดเข้าไป
โอ้ย
นวดขาแล้วจะเข้า นวดก่อน
โอ้ย ดูน้ำซุป ตัวใหญ่มากเลย
เอาไปนั่งเล่น
<laughs> โจเบียร์อยู่นั่นล่ะ เอาอันสปาเกตตีใส่จานให้บักหลาเนี่ย หาเทื่อมันกินอีก เพราะว่ามันกินข้าวแล้วล่ะ บ่รู้ว่ามันจะกินอีกบ่